สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาเฮียว่าส้านนะครับ วันนี้พามาดู เป่าเหล็กครับ วันนี้ได้รับเหมา ตัดเนี่ยรั้วกรงครับ ตัดรั้วกรงนี้ออกนะครับ โดยใช้แก๊สกับลมครับเป็นหัวเป่าครับ ดูครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เราเผาให้มันแดงแล้วก็เปิดลมเป่าเนาะ
ได้ครับ
ให้มันขาด นี่ผู้เชี่ยวชาญเราครับ พี่เวท ผู้รับเหมาพี่เวท
เอ๊ะ ขาดแล้วตัวนี้
ขาดแล้วเส้นหนึ่งครับ แล้วเส้นที่สอง
ครับ เอาดินออก เอาดินออก
นะครับ มา
แก๊สแรงไปนิดนึงครับ
แก๊สแรงไป
เติมลมนิด
เดี๋ยวหาย นี่ต้องอย่างนี้ครับนี่ อย่างนี้นี่เห็นไหม โอ้ย ดูกันยาวๆเลยนะครับวันนี้ สุดยอด สุดยอด ไอ้หัวแก๊สนี่ใครปรับไม่เป็นนี่ มันก็ไม่ขาดนะครับ เขาบอกว่ามันตัน มันตัน ไม่ใช่นะครับ เวลาเผาแดงๆ ก็เราบีบลมเข้าไปให้มันเป่าขาดใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ แสบตาพี่น้อง นี่ครับ ใกล้เลยนะครับ โอ้ โอ้ เราต้องอ้อมไปเรื่อยๆนะครับ เอาจนล้มแหละครับวันนี้ เขี่ยดินก่อนไหม เขี่ยดินก่อนไหม เดี๋ยวเขี่ยดินฝั่งนี้ก่อนไหม นะ
ขาดดิ ขาดไหม
ไม่ ยัง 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 เป่าฝั่งนี้ก่อน
ตรงไหน
อ่ะ ฝั่งนี้ นั่นแหละ แจม แจม แจมเลยครับ ขาดแล้วขาดแล้ว ผู้รับเหมาเอง แกมาเสาร์นี้เฮ้ยจะเพิ่งปิดวะ
ปิดดิ ไปเยอะ
ผู้รับเหมาเวทครับ มาฝั่งนี้ไหม
ไปนี้ก่อน
ฝั่งนี้กว่า
นะ
ฝั่งนี้ดีกว่า เอาค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อนค่อยมา
ไปเช็คหรอ
เอ้าก็อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
อ๋อก็อายุน้ำมัน
นี่ในกระเป๋านี่ ไฟแช็ก
ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ไฟแช็ก
การจะมีเครื่องตัวนี้ต้องมีไฟแช็กครับ
วิธี
ออกว่ะ
ฮะ
ออกว่ะ
ธรรมดาละ วิธีจุดนะครับเราเปิดแก๊สก่อนนะ เปิดแก๊สก่อน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ได้กลัวครับแต่เป็นกลัวไฟไหม้ครับ เฮ้ยมันออกหัวนั่นเลย
พอได้แก๊สปุ๊บก็เปิดลมเข้าไปครับ นี่ครับ
แบบนี้
เมื่อกี้มันได้แล้วไม่น่าปิดเลยก็ยิงต่อไปเลย
ได้แล้วมันได้ไปยื่น
เร่งเลยปีดเลย
ยัง
ได้เลยได้หัวสีฟ้ายัง
ยังครับ เนี่ยอันนี้ได้แล้ว
ต้องได้เป็นแบบนี้
ครับ
เป็นแบบนี้
ประมาณนี้
แล้วก็ มันก็จะตัดเลย
จี้ไป ยัง
วันนี้เรารับเหมาตัด เหล็ก
ยัง อย่า ยังไม่ได้ครับ น่าจะได้แล้วนะ
ได้
น้ำมันเข้า
น้ำค้างในท่อ
ใช่
ยาวๆ โอ้ย พี่น้อง ยาวไปนู่นเลยเด้อ แล้วค่อยกลับข้าง ตัดกลับมา เออ ข้างเดียวให้จบเลย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไร
ภาษีนะ ภาษีนะ ไปเอาเลย
ไปเอาอะไรนะ
ภาษี ภาษี ร้อนครับ ร้อน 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 โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ มันอาจจะยาวเกินไปเป็นชั่วโมงนั่นแหละทั้งวันครับวันนี้ ขอบคุณ ที่ผู้ชมทุกท่านเข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ